สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ลอกนา โอ้ดินสวยแต่ว่า ทีมงานป๋าสุนทุนเยอะครับ ป้ายแดงครับ ไอ้เหลืองป้ายแดง วันนี้รถวิ่งอยู่10 กว่าคันครับ รถใหม่ๆมันต้องเจอ รถใหม่ๆมันต้องเจอแบบนี้ <laughs> อุ้ยลอกนาสวยมากเลยอะ นิ่มไปหมด สีถลอกนิดเดียวครับปุ้งกี โอ้ได้ลอกนาครับ ลอกนาน่าจะเป็น 5-6 ไร่แล้วเนี่ย เยอะมาก โอ้ของใหม่อะไรก็นิ่มครับไม่มีเสียงก๊อกแก๊กให้ได้ยินครับ ตูดยังไม่ลายนะ โอ้โชว์ตูดเลยอ่ะ คนขับก็นิ่มไว้ ออกได้ไม่ถึงอาทิตย์เลยครับ ไม่กิ๊ก รูปหล่อคนขับรูปหล่อเลยดูกัน เนี่ยโอ้ฝีมือเนาะ
ครับ
ฝีมือ
อีปราบเร่ง
อีปราบเรย <laughs> ลูกน้องปลาสุนครับฝีมือมากด้วย เรียบเลยนะลอกหมดเลยบ่
ครับลงมาเลยครับหน้าหนึ่ง
งานหนึ่ง
หน้าหนึ่งหน้าหนึ่ง
อ๋อนาเนี่ยถึงนู่นเลยบ่
ครับเป็นหน้าเดียว
ประมาณ4 ไร่
ประมาณนั้นนะครับ
4 ไร่สุดยอดรถกี่คันจ้ะ
รถประมาณ8-90 ครับ
10 คันตักทันเฉย
ครับตักทันอยู่
<laughs> โอ้สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ปลาสุนไปไหนปลาสุนน่ะ
ปลาสุนมาส่งข้าวแล้วก็กลับบ้านแล้ว
กลับแล้ว
ไปดูอีกคันหนึ่ง
อยู่ไหนอีกคันหนึ่ง
ไปดูอยู่ไอ้หัวเสือ
อ๋อ
ทำงานชั่วโมงกันหนึ่ง
อ๋อโหงานเยอะปลาสุนอุ้ยรถสวยแท้ โอเคครับ เอาแบบฟื้นๆหน่อยเด้อ
เดี๋ยวปุ้งกี้หลุด
<laughs> เดี๋ยวปุ้งกี้หลุด <laughs> เขาว่าเดี๋ยวปุ้งกี้หลุด โอ้ อัธยาศัยดีมากครับคนขับ สุดยอด โอ้ คันนี้ไหม ทำไมมันสวยแต่ว่า แต่ละคันของป๋าสุนนี่สุดยอดเลยนะ ป๋าสุนทุนเยอะ โอ้ยหม้อก๋วยเตี๋ยวไอ้หม้อใหญ่ๆนี่เอง หม้อประมาณ30 นิ้วครับถึงไหมเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ11 คันครับตัก สบายๆครับอู่อินตันกันยางส่งประกวดครับคันนี้ ไป รถใหม่ๆมันต้องเจอคันเยอะๆแบบนี้ ประมาณ11 คันครับ เอา ทำไมว่ารถบ้านจารัตอ๋อน่าจะเป็นเครือข่ายเสียตินเนอะ <laughs> โอ้ สบายๆครับ งานเยอะครับป๋าสุนทุนเยอะ อันนี้ลอกไปแล้ว อันนี้เข้ามาอีก โอ้ แดงชึ่งคืงครับ มีแต่รถแต่งหล่อแต่งซิ่งแต่งสวยครับอู่ก็ เกรียงไกรครับ อันนี้อู่อินตานการยาง ใส่เยอะนะ เหมือนงานเหมาเลยครับแต่ไม่ใช่งานเหมา ใส่โคตรเยอะ ชอบหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆครับชอบ อินตานการยาง อยู่โซนประโคนชัยครับ ต้องประโคนชัยครับ ทีมงานนี้ โอ้ ลอกดินเยอะมากประมาณ 4-5 ไร่นั่นแหละ ลอกทำนาครับตรงนี้มันสูง คนลอกฝีมือมาก ลอกประมาณ5-60 เซนครับ นี่แหละเล่นของใหม่ไม่ผิดหวังครับ เติมแต่น้ำมันก็จวดอย่างเดียวโอ้อย่าลืมอัดจาระบีนะ <laughs> อัดจาระบีต้องอัดด้วยครับ แล้วก็ ใหม่ๆก็ต้องเช็คน้ำมันเครื่องด้วยเช็คไฮดรอลิก แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่จาระบีต้องอัดทุกวันครับปุงกี เติมน้ำมันจวดอย่างเดียวครับสิ้นเดือนก็จ่ายแค่นั้นเอง เขาจะใส่ยาวๆครับ ยาวๆเยอะๆแต่แถวนี้มันต้องใส่แข่งกันครับเพราะว่ามีหลายทีม อ่ะ นี่แหละ ป๋าสุนมาตรฐานอยู่แล้ว ใส่เยอะใส่ยาวไม่ห้อยตูดครับ ไม่เอาเปรียบลูกค้า เงินกว่าจะได้มาแต่ละบาท งานเยอะ โอ้เจ้าของมาแล้วครับ แต่ไม่ผิดหวังครับคนนี้ลอก ได้สวยมาก เอาแต่หน้าดินไป <laughs> ส่วนดินเหนียวเก็บไว้ครับแต่โซนนี้หน้าดินจะ เขาเรียกว่าหน้าดินจะเยอะมากขุดไปประมาณ3 เมตรก็ยังเป็นหน้าดินอยู่เลยนะ มาแล้วมาแล้วอู้หลายคันด้วย
ลองพัดเลย
อ๋อ
นี่
ตุดสู้นู่นเลยบัด คนขับแมคโครตุดสู้เลยบัด
เฮ้ยอันนี้เจ้ากองน้องเบื่อแต่ข้อบอกเองเหรอ
ฮะ
เจ้ากองเขาจะมาวัดที่นี่
อ๋อไม่รู้เดี๋ยวไปถามเขา
ถ้าเรา
เออไปถามเขาไปขุดถามเขา เจ้าของที่ครับเขามาแล้ว รถค่อนข้างจะเยอะครับ เขาลอก งาน หยุดก่อน เดี๋ยวเขาเจรจากันโอ้อันนี้รถเท่าแก่นะเนี่ย ความนิ่มของเขาไม่ต้องพูดถึงครับ โซนนี้จะพูดภาษาพื้นเมืองบุรีรัมย์ โอ้ยทำไมฟันมันหมดเร็วแต่วะ หรือว่าฟันก็มีแค่นี้